กราบสวัสดีครับวันนี้พบกับผมแบงค์เกมใจเช่นเคยแล้ววันนี้เนี่ยเราอยู่กับ realme เก้า Pro X Free Fire เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะมาเล่นเกม Free Fire ทุกท่านได้ดูกันครับว่ามันเป็นยังไงบ้างก็เป็นรุ่นที่ special มากๆนะครับที่ทำการ X กับ Free Fire วันนี้เนี่ยมาดูกันว่าเราเล่นไปในระยะเวลา หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างสำหรับการเล่นเกม Free Fire นะครับผมซึ่งกราฟิกที่ผมปรับเนี่ยเป็นกราฟิกแบบขั้นสูงนะครับแล้วก็เปิด frame rate แล้วก็เปิด Shadow ด้วยให้ทุกท่านได้ดูกันแบบจุใจกันไปเลยว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับผมเก็บปืนก่อน นี่คิดซูเปอร์วีก่อนที่จะเล่นเกมกันให้ทุกท่านได้ดูกันแบบเยอะกว่านี้นะครับจะขอแบบเล่าให้ฟังก่อนว่าสำหรับรุ่นนี้เนี่ยวางขายทั้งหมด สองพัน เครื่องนะครับแล้วก็วางขายเฉพาะใน Shopee เท่านั้นซึ่งตอนนี้เนี่ยยังไม่มีเวลาวางขายนะเดี๋ยวถ้าเกิดมีเวลาที่ชัดเจนในการวางขายนะครับผมก็จะแปะไว้ข้างล่างให้ทุกท่านได้เข้าไปอ่านเข้าไปซื้อกันนะสำหรับใครที่เป็นสาวก Free Fire แล้วก็ชอบเล่นเกมผ่าน realme เนาะ นี่ ยิงครับ เรียบร้อย เรียบร้อยหนึ่งศพ โอ้ยยิงแล้วยิงแล้วหลบแบบดิจิตอล เฮ้ยโอ้โหยังยิงโดนได้ไงวะเนี่ยอ๋อมันอยู่ตรงนี้แล้ว นี่คือเราได้ตัวหนึ่งเราตายเลยเหรอไปเกมต่อไปเลยครับรวดเร็วมากนะมาครับเกมที่สองในระยะเวลาอันรวดเร็วนะ <laughs> ยิงได้ตัวหนึ่งแล้วก็ตายเลยถือว่าทำได้ดีนะครับอุ้ยมีคนกระโดดด้วยตรงนี้น่าจะเป็นพีคอ่าผมนี่น่าจะมีแฟนชื่อพีคนะลงแต่พีคอย่างเดียวเลย เอาละครับนะครับยิงผมแล้วนะดึงหัวคมๆอุ้ยดึงหัวคมๆ <laughs> ดึงหัวคมๆเขาน่าจะคมกว่า <laughs> ไปแล้วครับโอ้โหคนเพียบเลยสวัสดีครับเพื่อนเอามีคนลงแย่แล้วกูแย่อีกแล้วนี่คือเพื่อนแบบเอากูมาฆ่าชัดๆเลยไปก่อนดีครับรออะไรล่ะไม่ต้องกลัวเพื่อนกูได้ปืนแล้วกูไป เพื่อนล้อม โอ้โหหลังก็เข้าเหล้าก็กินเช็คอินร้านเหล้า กระโดดก่อน อ่าเดี๋ยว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 น้องน้องนุ่งน้องน้องน้อง ลงข้างล่างดีกว่า ไหนเราบอกว่าเรามีเพื่อนเราจะโหดขึ้นไงเพื่อนแตกหมดแล้วโอ้โหตอนนี้เราปั่นคนไม่ได้เลยว่ะไปต่อเกมต่อไปรวดเร็วจริงเลยครับเกม Free Fire เกมที่สามที่สี่แล้วผมจำไม่ได้โอ้โหผ่านไปรวดเร็วเหลือเกินสำหรับเกมนี้นะเรียกได้ว่าลงไปยังไม่ถึงไหนก็ตายแล้วนะครับผมจะต้องลงก่อนให้ได้เลยยืดยืดเรียบร้อยเรากลับบ้านได้สุดยอดปืนที่เราเล็งเอาไว้ตรงนี้ เอ เค สี่เจ็ด โอ้โหยิงกูอีกแล้วกระโดดก่อนครับเก็บทรง ไอ้ยวิ่งผิดชิบโอ้ชนรถโอ้ อะไรครับเนี่ยนี่คือเราเป็นตัวแจกเหรอตัวตายตัวแรกเหรอนี่สิบห้านาทีแล้วนะเฮ้ยกูยังไม่ได้ยิงใครเลยวิ่งมาแล้วน้องชายอะโหลโอ้วิ่งมาแล้วครับถือปืนเรียบร้อยยิงกูแตกไปแล้วนะโหโคตรจริงแต่ละคนโคตรจะเท่สปอร์ตกูทำอะไรได้บ้างวะเนี่ยในเกมนี้เนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าผมอยู่หน้าล็อบบี้มากกว่าอยู่ในเกมอีกตอนนี้เนี่ย ฉันอยากจะไม่สู้อยู่ในสมรภูมิเดียวกับเธอแล้วนะ ถามจริง เกมนี้มีแต่ตัวตึง e-sport จริงๆใช่ไหม แกอัปเกรดเกราะแล้ว พร้อมที่จะบวกทุกสมรภูมิชัย อันดับแรกนะครับ เราวิ่งไปล่อก่อน ยิงครับ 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 อะไรครับเนี่ย เฮ้ย กูถามจริงเถอะ ก็ตอนนี้เนี่ยจริงๆถึงเวลาครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ผมควรที่จะอัดหน้าจอทุกท่านดูนะ เดี๋ยวผมขออัดหน้าจอให้ทุกท่านได้ดูดีกว่าว่ามันเป็นยังไงบ้างนะ ไปครับ ขอบใจมาก กูมาถึงก็เจอคนเลย วิ่งดิครับรออะไรล่ะ โถ่เอ้ย วิวเอ้ย โอ้ จิตใจมึงจำด้วยอะไร เพี้ยน Oh my god ผมบอกแล้วว่าผมอยู่ในล็อบบี้มากกว่าอยู่ในเกมอีก สวัสดีครับทุกคน มาถึงกูก็เจอเลย เห็นคนวิ่งอยู่นะ ถึงกับสวนกลับมา มีแค่กระสุน แล้วผมจะทำอะไรใครได้เหรอเนี่ย เอาอีกแล้วเหรอ ผมเชื่อมั่นในตัวเพื่อนมากที่สุดใน สามสิบแปด โลกเลยครับตอนนี้ วิ่งก่อน เพื่อเอาตัวรอด เพื่อสมรภูมิชัย โอ้มีเสียง อ้าวชิบหายแล้ว ทักทายไปแล้วหนึ่งเม็ด โอ้ไข่ขันด้วย ปืนกูยิงได้ทีละนัดจริงๆเหรอวะ
ใจตัวเอง
ฮัลโหล คุณนี่โคตรจะกากอีสปอร์ตเลย ยิงโอมาอีกแล้วอ๋อไม่ใช่มาอีกครั้งหนึ่งเหรอ เออแตกไปเถอะผมเนี่ย และไปเกมต่อไปต่อ สวัสดีครับเพื่อน เพื่อนทุกคนได้ยินผมเปล่า ขอเก็บปืนก่อน ไม่ไหวแล้วจังหวะนี้ อย่าหน้าแม่ง เรียบร้อย เรียบร้อย โอ เค จัดการผมเลยเพื่อน
ไปแล้วครับพี่ครับ
เต็มที่ เออ นั่นแหละ มันจะมีแบบสักครั้งไหมที่กูจะชนะเกมเฮี้ยเนี่ย มาครับ ได้โปรดเถอะครับ และโปรดทุกคน เป็นกำลังใจให้ผมด้วย เอ เค สี่เจ็ด ก่อนครับ เอาจริงๆ กูยิงได้แค่ตัวแรกตัวเดียวจริงๆนะ ทั้งเกมนี่ ยิงครับ เรียบร้อย ไม่มีช็อตกูยิงตัวอื่นบ้างเลยเหรอ สวยเลยเพื่อน ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่า map นี้คือ map อะไร เออ ในที่สุด แต่คนอื่นได้เหรอ ไม่ <laughs> เป็นไร คราวนี้เขายิงกันอยู่ข้างนอกครับ ขอไปแจมได้ปะล่ะ
Okay.
ยิงก่อนครับ ขอแจมก่อน
Easy. I don't think you have any idea.
มาครับ สวนแล้วครับ รอบนี้ สวนแล้วครับ รอบนี้
Easy.
โอเค เอายิงไปก่อน ดักไปก่อน เออเริ่มที่จะได้ไม่ใช่เริ่มที่จะได้มึงควรได้ตั้งนานแล้วเออเริ่มมาว่ะตานี้ เอ้า อุ้ยโอ้โหสวนโดนสวนโดนสวนพังเลยโหแต่ ได้อยู่ไปต่อไปต่อไปต่อเขาใช้โทรศัพท์ยี่ห้ออะไรทำไมมันยิงกูคมจังวะหรือกูกากวะเป็นไปได้นะ เชื่อไหมครับว่าไม่มีใครตอบผมจริงๆเลยไม่มีใครพูดกับผมเลย
หัดเล่นค่ะ
ครับกูรู้แล้วเพิ่งหัดเล่นครับโอ้มีคนลงแล้วมึงไม่เห็นเหรอนั่นนะเพื่อน ยิงกันก่อนเลยครับจังหวะนี้เปิดเปิดได้ก็จัดเลย โอ้ยกลางถนน โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวโอ้ยเชี่ยโอ้ เจ็บแล้วนะ ตั้งก่อนฮะ เลื่อนค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะผมว่า เปลี่ยนกระสุนก่อนผมว่ามันเลื่อนยากนิดนึงอ่ะ เรียบร้อยแตกไปหนึ่ง แตกไปสอง เอาละครับนักล่าสองตัวตายหมดแล้วครับ
ไปใส่บาตร
ไปครับต่อไปเป็นนักล่าแบบปกติแล้วครับ
บอ
นี่นี่นี่อยู่นี่ ชิบหายแล้วครับชิบหายแล้วครับ
ตายยังผู้เดียว ยังผู้หนึ่งเบิ่งมันแหน่มาหามันสูงเฮา
เออกำลังเบิงใจเย็น ไปครับตายก็คือตายเพราะว่าตอนนี้ครบหนึ่งชั่วโมงแล้วว้าวรอดพ้นจากเกมนี้แล้วคุณผู้ชม อุ้ยโดนด้วยไม่ธรรมดานะครับ เห็นเป้าน้องชาย ยิงตูดมัน วิ่งก่อนครับ เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหแต่ไม่เป็นไรเพราะว่ามันครบหนึ่งชั่วโมงแล้วเป็นเวลาที่ผมดีใจมากๆเลยครับในตอนนี้ที่ผมรู้สึกว่าผมดีใจเป็นที่สุด <laughs> โอเคเดี๋ยวสรุปให้ฟังเลยดีกว่านะฮะใน realme เก้า Pro กับเกม Free Fire นะครับที่มัน X Free Fire เนี่ยเป็นยังไงบ้างก็ปรับกราฟิกมันเป็นสูงสุด frame rate เป็นสูงสุดเปิดเงาด้วยก็จริงๆเนี่ยเล่นได้ลื่นมากนะครับไม่ว่าจะเป็นการรายละเอียดของภาพหรือว่าการ touch หรือว่าการแสดงผลนะครับที่ว่า frame rate เนี่ยมันจะวิ่งอยู่ประมาณ หกสิบ ตลอดเกือบจะตลอดเวลาดีกว่าเพราะว่าในบางมุมที่แบบเราหันซ้ายหันขวาเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมีอาการแบบยึกยึกยักยักบ้างนะก็อย่างที่เห็นเลยนะครับส่วนเรื่องอื่นก็ทำได้ดีหมดเลยจริงๆเนี่ยเกม Free Fire เนี่ยมันจะประมาณนี้อยู่แล้วนะฮะก็สำหรับใครที่เล่นช่ำแล้วก็น่าจะเล่นได้ประมาณนี้เลยเล่นลื่นเลยนะครับถ้าเทียบในเรื่องของความลื่นภาพสวยสำหรับเกมนี้เล่นได้ดีเลยนะครับในระยะเวลาหนึ่งชั่วโมงเนี่ยแบตเตอรี่จากหกสิบเจ็ดนะครับลดลงมาเหลือสี่สิบสี่เท่ากับว่าลดไป ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับในการใช้งาน Wi-Fi ในการเล่นนะครับ ส่วนเรื่องความร้อนเนี่ยผมวัดกับเทอร์โมมิเตอร์ดูเลยมา สี่สิบจุดหนึ่ง แค่นั้นนะครับ ก็ประมาณ สิบ องศาขึ้นมาถือว่าไม่ได้ร้อนมากแต่ว่าเหงื่อผมค่อนข้างที่จะตกง่ายหน่อยนึง <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการเล่นเกมใน realme เก้า Pro X Free Fire นะครับ ก็สรุปให้ฟังแล้วว่าลื่นมากนะฮะ ใครที่อยากให้ผมทำมือถือรุ่นพิเศษรุ่นไหนอีกสามารถพิมพ์คอมเมนต์ขอเข้ามาได้เลยครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมแบงค์ Game Jaa ทำคลิปอย่างนี้ต่อไปนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้มันมีอะไรที่ต้องปรับปรุงเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะครับ วันนี้เนี่ยหากมีข้อมูลใดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยแต่ไม่ขอโทษหรอกสวัสดีครับ ใครไปเล่นได้เกมนี้เนี่ย